สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin นะครับ ผมวันนี้ก็จะพามารีวิว ไนท์เอจิ ดาบไฟนะครับ <laughs> สายแนวฮะ เป็นดาบไฟโบนะครับ ข้อดีก็ นะครับ ผมเล็งเห็นว่ามี M Attack นะครับ เกมนี้อัพนู่นอัพนี่ก็จะมี M Attack เพิ่มขึ้นมาพ่วงตลอด ผสมอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้นะ แล้วก็ ดูการฟันนะครับ มีแบบไม่กดยาเลย ที่แมนติสก่อน โดนลุมนะ เดี๋ยวเอาแมนติสเน้นๆก่อน การตั้งค่านะครับ skill ทำแค่นี้ครับ สายประหยัดยานะ เน้นแค่ buff Aura Blade กับ Sword Quicken แล้วก็ Tension Relax นะครับ ลากมาใส่ เอาใหม่นะ หา3ตัวก่อน ดูซิว่าจะไหวเปล่า ฝูงตั๊กแตนนะครับ โหเยอะเลย กล่องนี้เจอแล้ว ผมทำโล่มาด้วยนะครับ ดูก่อนว่ายืนไหวไหมยืนไหวนะฮะ มันไม่เกิดที่เดิมนะ ดาบไฟ ดาบมันเป็นธาตุไฟเลยนะครับ สบายเลยไม่ต้องกด ใบธาตุอะไรเลยนะครับ บวก 75% นิ่มๆเลย ธาตุดินนะครับ ดับไฟ ธาตุไฟมาตีธาตุดิน เข้า 75% แล้วก็ ผู้ช่วยผมนะครับ สัตว์เลี้ยงก็เป็นธาตุไฟนะครับ ต่อยแรงมากตัวนี้ ตัวนี้ครับ ไฟ damage 900% นะครับ ดูมอนต่อย ปึ๊บปึ๊บ แรงนะแรงนะ ขึ้น 20,000 นะ ไฟโบก็ ช่วยได้เยอะฮะ มีแบท พวกนี้ auto spell หมดเลยนะครับ แบท ตอนนี้ใส่ไป2ใบ ของผมใส่ บอลกันนะครับ บอลกัน2ใบ ประดับก็ยังเป็นประดับหินนะครับ เพราะว่า drop มา แบบนี้ ใส่เท่าที่มีเลยครับ ใส่ได้หมดไม่ว่าจะเป็น INT หรือ Strength นะตัวนี้บิวมาแบบสายผสมนะครับกะว่าอย่างนั้น เลือดก็ลงบ้างนะครับ รอ relaxation tension relax มันก็จะฟื้นฟูนะ อัพมาแค่เลเวล1นะตอนนี้ เคยอัพเลเวล3แล้วดีมาก นี่ครับ skill นี้นะ tension relax ฟื้นฟู HP 10% นะครับ อันนี้ที่เลเวล1นะ Aura Blade เลเวล5นะครับ เวอร์ชันนี้นะ Sword Quicken นะครับ ไม่ใช่ Two Hand Quicken แล้วนะ อันนี้มันเพิ่ม ASPD 35% ดาบมือเดียวก็ใช้ได้นะครับ เวอร์ชันนี้นะ แจ่มตรงนี้แหละ ผมก็เลย ทำโล่เอาไว้ อยากจะเล่น นี่ ทดลองอยู่นะครับ อยู่ในขั้นทดลองเป็นโล่ไคลี่นะ โล่ไคลี่เลเวล1ก็คิดว่าถ้า late game ตีโล่ไปบวกสูงๆเนี่ย เพราะว่า มันน่าจะ กิน skill ของ parry ได้นะ ว่าแล้วแต่คนคิดนะครับ อันนี้แล้วแต่นะ ดาบสองมือก็ดีนะครับ parry skill นี้นะครับ parry นะครับ parry ก็บล็อกบล็อกดีนะ แล้วแต่ชอบนะครับ Mana หมด สัตว์เลี้ยง mana หมดนะครับ เปลี่ยนตัวหน่อย อ๋อ ASPD อยู่ที่ อันนี้ได้ buff พอดีนะ 442 นะครับ ติด buff พอดี ดูใหม่นะ 442เอาได้ buff โซฮีพอดีนะ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ถ้าไม่มี buff จะเท่าไหร่ 416 นะครับ 416% 146 เฮ้ย 416% ดูไซโลบ้างนะ จริงๆอันนี้กดยามานะครับ กดไออาหารมานะ มันก็เลยแบบพอเลือดเด้งพออะไร ดีนะครับ ดีกว่าเราไปปั๊มยานะ ปั๊มยาแพงเปลืองมาก อันนี้เรา เดี๋ยวจะลองใส่โล่ดูครับ อันนี้ก็ใส่ซิกนัมไว้นะครับ เอาไว้ตีพวกผีนะ มันจะบอกเลย ใช้ได้กับพวก Undead กับ Demon นะครับ ลด P Defense นะ 30% เลย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไซโลไคลี่ เป็นยังไง มันก็จะตีช้าลงนะ ตีช้าลง ก็จะเหลือ 329% นะครับ ASPD แต่ว่า ถ้าเราจะไปลุย ที่ที่มอนแบบ ชุกหน่อย มันทำได้ดีนะครับ จะทำได้ดีกว่าถือมือเดียวฮะ เวลาไปลงดันลงอะไรนะ ตัวจะแข็ง ลากเยอะๆได้ครับ อุ่นใจ เลือดไม่ค่อยลดดูแอบซอฟนะครับเนี่ยไคลี่ติดนะไคลี่ติดรัวๆนะครับ เลือดไม่ค่อยลดนะ ถึกนะครับ ไคโล ไคลี่ติดดีมาก เหมาะกับการแบบ ลากฟาร์ม มันไม่ค่อยเกิดทับที่เดิมเท่าไหร่เลย นะครับกระจุย เดี๋ยวเอาหมอนสายฟ้าลงมาดีกว่า มอนเกิดไม่ทันเลยนะครับ ดูอะไรต่อเฟือง ผมใช้ตัวนี้นะครับ นี่เลย ชอบมากตัวนี้ เวลาหลบ จะปล่อย Lightning Level 5ครับ แล้วก็มาใช้นี้ เป็นเฟืองทอง ไม่ได้เล่นสายคีนะแต่ว่าใส่ตัวนี้เข้าไปก็ติดคีนะครับติดคีเลย อันนี้ก็เป็น ได้ซูฟไมล์นะ ซูฟไมล์ เวลาทำ skill ไลออนเนี่ย จะเพิ่ม HP นะครับ 2% นะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเล่นนะครับ ของ ดูEnchant นะครับ Enchant ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เน้น ASPD อยู่ครับ Enchant มาประมาณนี้ ระดับอยู่ที่ประมาณเลเวล 10เกาะยังไม่มีอะไรมากครับ กำลังค่อยๆทำอยู่ Enchant ที่ตังหายเลยฮะ ใช้เงิน เยอะมาก เนี่ยไอ้เงินเนี่ย ตัว C เนี่ย เหรียญ ก็ ชุดนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากกิจกรรม อันนี้ก็ได้มาจาก กาชานะครับ ได้มาครบเซตกระต่ายเลย เซตนี้ก็เป็นเซตเอจินะครับ เซตหลบนะครับ โล่อีกตัวที่อยากลองก็คือเป็นโล่หลบนะครับ โล่หลบ โล่สายหลบ นี่ ที่อยากจะลองนะ <coughs> นี่ครับ มีโอกาส 2% นะ ที่จะหลบ damage ไปเลยอะ่ะ โดยที่คิดว่าไม่น่าจะคำนวณกับค่าฟรีหรือค่าฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย Event Damage เนี่ย นี่ครับ น่าลองนะ ก็ถ้าตีบวกก็จะได้ฟรีอีก ค่าฟรีอีกนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นสะท้อน damage นะ ตัวนี้ที่ทดลองอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีเลย ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นสายฟาร์มสายดันเลยเนี่ย โลกนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอเสื้อตัวนี้ครับ ทำต่อ ทำเป็นสายหลบ หลบ skill ได้นะครับ เวอร์ชันนี้ นะแต่หลบเวทไม่ได้นะ นี่ ค่าฟรี ค่าฟรี จะบอกอยู่นะครับ ลดอัตราการโจมตี เข้าเป้าของ skill สายกายภาพ หรือ normal attack ของศัตรู มี skill มิดนะครับ ใส่โล่ฟาร์มสบายเลยครับ อาจจะช้าหน่อย ถ้าถอดโล่นะ ถอดโล่ออก ใส่ skill เข้าไป จะเป็นยังไง เอาแบบ ครบสูตร ปึ๊บ skill นี้ก็ แรงนะครับ Vanguard Force Vanguard Force แรงนะครับ 750% นะ ทืบเท้าแมกนัมเบรด ก็ ลืมบอกไปนะครับแมกนัมเบรด จะทำให้ เพิ่มธาตุไฟนะ ไฟ damage จะแรงขึ้น 20% นะครับ แต่ถ้าใช้อย่างนี้ฟาร์มก็เปลืองมากครับ แรกๆก็ทำอย่างนี้แหละ ตอนนี้ได้การ์ดบอลกันได้การ์ดอะไรมา ก็สบายขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนเป็น70อะ สบายเลยครับ ผมมีการ์ดตัวนี้อีกตัวนะที่ทดลองอยู่ นี่ จูปิเตอร์นะครับ แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ลองทดลองดู แต่ว่า มันจะได้ 6% นะเนี่ยพอ awake แล้วอ่ะ ดูแล้วมันจะเยอะกว่า ใบอื่นหน่อยนะครับ ใบอื่นจะ 5% ถอนออก ให้มันตีสด มีการช็อตนะครับ การอาวุธใส่เคิร์ด การอาวุธก็เนี่ยครับ เท่าที่หาได้นะ เคิร์ดกับสตันนะครับ ช็อต ก็คิดอยู่นะว่าจะเลือกบอลกันหรือว่าจะเลือกการ์ด จูปิเตอร์ดี บอลกันก็ออก auto นะถ้าบอลกัน4ใบ awake นี่ก็น่าจะออกรัวเหมือนกัน รัวๆทั้งคู่นะครับ หรืออาจจะแบ่งเป็นอย่างละ2ใบนะ ไปดูอีกทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ